คนนั่นนะครับมึงนะครับ ลาบซีมกูเต่านี่เป็นแฟนเพจมึงดู
อ๋อ
แซ่บบ่ฮัม
หนังเหรอ
แซ่บครับ
สุดยอดบ่
สุดยอดเลยครับ
ครับทหารอากาศขานรักครับนี่ครับ ผู้ใดเป็นสาวโสดก็มาเด้อครับ จะมาเป็นลูกสะใภ้ครับ ครับคุณนายเพิ่นก็
อย่างออก
บอกแตงโม
มันคือขมหวานหวานๆเนาะ
อันนี้ของหวาน
ไม่ของแท้เนาะไอ้นี่
เลือกตัวมันนะ
ขม ยิ่งจะกินแต่เรายิ่งจะขมไปใหญ่
เดี๋ยวว่าแฟนเพจนี่
ครับอันนี้ย่างยังครับเนี่ย
อันนี้พวงนมครับผม
ป้าก็เป็นแต่แซ่บนะครับมึงดูครับยังอุ้ยครับ
พวงนมหรือราวนมนั่นเอง
ครับสร้างเมครับมีชาแนลอหยังก็
อันกินของไทยเที่ยวไทยครับผม
ของไทยเที่ยวไทยฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับย่างพงนุ่มแล้วก็นะครับ สิ่งที่อันบ่ทันได้ย่าง
ทำทั้งย่างหมักแล้ว
ครับซิมดูพ่อซิมคำใหญ่ๆดู
อืม
แซ่บบ่
กดครับ
กูจัง
ของอีสานเฮาผมอำลำ
กระดาษอยู่ไหนล่ะ
เอาไปอบกูนะอันซุ่มนี่
เอากินนี่
เตาเอาไปใส่เครื่องอบ
ตบท้ายด้วย แตงโมหวานๆ
ผลไม้สิครับไม่ผลไม้ให้อย่างนี้ <laughs> เป็นเป็นแตงโมเป็นผลไม้ให้เป็นหยัง
นี่มา
ฮะแตงโมนี่เป็นผลไม้ให้หยัง
กับผลไม้หนึ่งตัว
แม่นเขาห้องเป็นผลไม้อยู่บ่หึคือเขาห้องแตงโมแตงโมมันเป็นผลไม้ที่แตงโมนี่เนาะ
ว้ายกูสิดึงสอยคอมันซะบ่เนี่ยไปเรียนเนี่ย
ครับ
ดึงไปแน่พ่อใหญ่นิดกูเนี่ย
ไอ้คุณนาย
ตอบตัว
ครับ
อย่างมาแล้ว
ย่างมาแล้วครับผมนุ่มครับ
ดีพอ
หอนบ่จังสิสุกครับบ่ได้
หนาวแล้วก็ไม่หอน
เดี๋ยวซิมก็ได้
กินกันนะ
ยำอยู่มันพลอยคือเฮาซื้อมาเอาตอนนี้
จิ้มดูครับจิ้มให้
พลอยบ่พลอยคือจังเขากินเหมือนบ่ดอก
อืมมื้อหนาวคือ
เออมื้อนั้นยำกูกันกูกันเลย
แซ่บบ่
โอ้ยนมมันแตกปูดๆนะ
แซ่บบ่ครับ
จากไฟก่อน
คอยบ่
มื้อนี้สิอยากหยาบหยาบอยู่
นะ
เม่นมัวทอด
โอ้แล้ว
เอาน้ำสูง
เป็นงัวพันธุ์
มื้อนั้นกรอบกรุบกรุบกรุบเลย
โอ้ยพลอยดี
ครับพวงนุ่ม
เปิดได้หรอเจ้า
แก้วไหนคะ
หอม แล้วก็นะ
ข้าวเหนียวครับอีสานบ้านเฮาก็ขอตอนเที่ยง
ท่องเที่ยวไทยไปทุกโลก
ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคุณนายมันจะกินลาบครับคือเนื้องามแต่ครับซื้อมาจากไหนนี่
มาจากอุดรราชอุดรจ้ะ
งัวอ้วนบ่ครับคุณนายครับ
จับ
มันคือกินนมเนาะ
แซ่บ
อ้วน
คือกินนมมัน
งามบ่
อืมแซ่บคุณครับย่าง
บอกพ่อนมบ่ไปเอาขามันพอใจ
คุยกันเองเด้อ
มานี่
เอ้ากูไปกินพวกนม
กินแตงโมเร็วมากินแตงโม
นมหลายอยู่บ่กินก็ได้
น้องพอใจ มากินแตงโมค่ะ หนูไม่กินเหรอ
เอาไหม เอาเอาเงินมาเลย
มานี่ดูเสียไรเนี่ยมานี่ดู
เงินตอนนี้เด้อแต่
สองร้อย
เออสองร้อย
นี้
มาเนี่ย
สองร้อยเงินใคร
สวัสดีค่ะก่อน
เงินหมด
ตอนนี้
สวัสดีค่ะสิ
สวัสดี สวัสดีแฟนเพจก็สวัสดีครับ
นั่น
ผมซื้อบอกซื้อพร้อม
พอใจสวัสดีค่ะด้วย
ผมซื้อพร้อมบอกซื้อ
ค่าเราเด้อ
ซื้อยังอะ
น้ำโคกเด้น้ำโคกกับพ่อมี
เช้า น้อง
ไปซื้อ
แม่
พอใจสวัสดี
เอง
บอตัว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หมดตีมาตัวเลย
หนูชื่ออะไรคะ
หนูซื้อ
พอใจ
เหลือเงินตอนนี้อีก
ไอ้หมดมันได้เด้อ
โอ้น้องพอใจ
เหลือเงินตอนนี้อีกสองร้อยอันบ่
ไอ้หมดมันได้เด้อ
ที่พอใจ
บ่ได้ตัว
อ๋อ
น้องพอใจมากินแตงโมก่อน
เอา
เอาชี้แดงโมก่อนมาเร็วๆไอ้
ฝ่ายเสียขี่รถมา
ใครใครให้ตังค์หนู
ฝ่ายว่ามาแล้ว
ไอ้ไม่พอใจก็มา
บางลาก็กินเนี่ย
ซุ่มบ่ใจว่าซั่น
เอาเอาเก็บตังค์ไว้ดีเดี๋ยวมัน
มันนี่หมดสิ
แม่ให้เหรอ
ป้าโทษครับผมดูครับ
ไอ้หมดเสร็จแล้วนะ
แม่ให้เหรอ
นม
พูดนะครับย่อยสดสด
เออ
ย่างพวงนุ่มมาท่าน
เอามันนี่หมดสิซอย
ย่างพวงนุ่มครับ
กินนมนี่ก็กินตรงนี้ไม่เป็นสีนะ
จะเว้าดูได้ออก
พี่พี่มานั่งพี่
ต่างประเทศด้วยครับเนี่ย
นั่ง โมเลยมานั่งพี่
มวยเยอรมัน
อะไรไอ้นั่ง
มันเยอรมัน
มวยเยอรมันได้นี่
บ่อ้ายบ่นั่งอ้ายบ่นั่ง
ไอ้ยืน
ป๊าดตอนใหญ่แท้
บ่ใหญ่แล้วครับ
แน่แน่
บ่ใหญ่จะเว้าดู
เตาเหนียว
ซื้อขนมไม่ลูกน้ำ
บาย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 นี่คือของปลอมนะ
สี่สิบพวงมาทำได้ครับสองขวด
น่าอุ้ยปลาอีกแล้ว
ได้กินตังค์
เปิดไงเหี้ยบัด
ปลา
บางบางบาง
มาแม่ล้างให้โนยางมาเอาแพ้
เด็กกันอยู่เนี่ย
ระวังมันหายนะ
กินหนีเขาพร้อมสิบบาท
เอา พี่พ่อมาฝากไว้น้ำแม่ก่อน
นี่ทาน ทาน
รู้ไม่ไหวเลยบ่
ครับบรรยากาศเด็กน้อยครับ
เออ
โอ้
ถ้าน้องไปล้างมืออยู่ผุนเดินได้เร็วลูกไปมันดำ
มัน ว่า
เร็วๆพี่พ่อเห็นว่าลูกนั่นน่ะ
ทีมคำยังไงดูตรงนี้ทีมคำยังไงแฟนเพจมึงดูปะครับคำยังไงครับนมครับคุณนะครับแซ่บปะครับ
กูกลับแล้ว
แซ่บ
เดี๋ยวจะไปจะข้าวด้วยวะ
ครับเนื้อหลังจากที่ย่างแล้วเรียบร้อยแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
เอาทำไมนะมั้ง
เดี๋ยวซอยนี้ก่อนที่ซอยหมดสวดหลายเอ้ย
คุณนายชิมปิดคลิปไหมครับชิมไปเพิ่นเนี่ยนะ
มันนี้
แฟนเพจบางแน่น่ะของชาแนล
ร้อนร้อน
อืมน้ำจิ้มผม แซ่บไปเลยแซ่บ
ครับ
ย่างพวงนุ่ม
อย่างพงนุ่มครับ
เกะกะอะไรนี่
โอ้ตกโทรศัพท์อีกแล
ครั้บ
ว
สองที่
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับ ผม
อืม
มีหยังก็มาเที่ยวหากันเด้อพอได้อยากมาก็ได้หาจ้างอุดครับ บรรยากาศ
ของทอดมันที่ละไข่
แก้วแม่หำแก้วเดย่าไปแก้ว
หงทองบ่เคยรักใครนะพี่น้องนะครับ
ไปแก้วในห้องนี่เงียนไป
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยกูเลยแก้วพื้น.